จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเล่นอ่าสไนแต่ผมจะไปเล่นปืนพกให้ดูนี่อ่าวันนี้ผมจะมาเล่นปืนพกให้ดูกัน ปืนพกก็แรงอยู่นะแต่ว่า มันจะยิงช้าหน่อย ต้องกด เนี่ยต้องกดกดซูมหนึ่งจะยิงแม่น ต้องระวังค่อยไปมันตายง่าย ไปเราอ่ะ โหมันเห็นมามามาตรงนั้น อุ้ยจะตายน้ำมันอ่ะ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ระยะไกลไม่ค่อยโดน ข้างหน้า ถ้าไกลๆนี่ไม่โดนแล้วนะปืนพกเนี่ย เนี่ยไกลๆไม่โดนแล้ว โอ้โห เจอ เจอเจอไม่เห็นละ ไวว่ะ ไปสองดอก เจออากาศตลอดเลย ไม่ทันมันนะ เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่านั่นไง เก็บไป วิ วิโฮเป็นโฮเหมือนกัน โดนยากมากเลยนะ โอ้เก็บตายหนีแล้วต้องหนีแล้ว สามนัด โอ้เก็บตายเอาเอาแหลกแหลก เรียบร้อย โดนยากกับปืนพกเนี่ย หนีโอ้ยโอ้เจอสอยด้านหลังด้วย โอ้ไม่ทัน ถ้าเราโดนทีเผลอเนี่ยไม่ทันละ อืมเกือบไปแล้วสนุกดีนะปืนพกเนี่ยสนุกเหมือนกัน โอ้สองตัว โดนอีกแล้ว เก็บไปหนึ่งไปหนึ่งไม่มี ไม่มีไงนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง อุ๊ยโหโดนสไนป์ มาอย่างวะ โหลุมไอ้นั่นตัวเดียว เฮ้ยลูกสองไม่พอ โอ้เกือบตาย กัดไปเอ้าเพื่อนตายแต่ว่ามันโหดแต่ว่ามันโหดอืม โอ้ย สู้ไม่ได้นิดเดียว มันลูกซองนะเราต้องระวัง จะดีหรือเปล่า เฮ้ยอื้อหือ โอ้ใส่กันอย่างมัน โอ้โหโอ้โห ลอยฟ้า ลอยฟ้าเลย ลอยฟ้าเลย ลอยฟ้าลอยฟ้า เฮ้ยเฮ้ย ลอยฟ้าเหรอลอยฟ้า อืม ลอยฟ้า ลอยฟ้า อุ้ยอื้อหือ โอ้โห ลอยฟ้าเจอไปดิโอ้ กูเนี่ยเกือบตาย โอ้โหอย่างกับสงคราม อุ้ย อุ้ย โหเลือกยิงไม่ถูกเลยอะเยอะเกิน วิไอ้นั่นลอย ลอยเลยอะ อุ้ย อื้อหือมาจากไหนวะ ยังกับสงคราม ยังกับสงคราม ยังกับสงครามลอยฟ้าก็ตายไปดิ อื้อหือลอยฟ้ายังยิงได้อะคิดดู ไปครับ มาเดมาเด อุ้ย เอ้าเราก็ยิงนั่นเนี่ย ลอยเหรอ มันลอยเลย จากไหนวะ มันจะตายแล้ว โหนี่มันสงครามหรือเปล่าเนี่ย ลอยฟ้าเสร็จผมหมดละ เก็บตังค์อย่างเดียวผมอะ ลอยฟ้าลอยฟ้าลอยฟ้า อุ้ยโอ้โห ลอยฟ้า โคตรชอบเลยลอยฟ้า โคตรชอบเลยลอย โอ้หูดับหูดับ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โหไม่มีอันดับหรอกอืม ไปครับอืม โหถ้าลอยฟ้านี่ไม่รอด ลอยฟ้าเลยเอาอื้อหือยิงได้ไงเนี่ย ลอยฟ้าเลย ลอยฟ้าเลย ผมต้องเปลี่ยนปืนละ แม่ โหมาหลอยจากด้านข้าง มาเด้
เดี๋ยว
ฮะ
ก่อนไอ้ แน็กมันมีแบบอี้ว่ะ สมัยเรียนร้าน
แบบไหน แบบไหน
แบบมันมีแบบขีดแบบเงาแบบ
ก็มีหนังสือเอียกะ
แบบอี้นะ ว่ามันเคยมีว่ะ หรือว่ามันมีแต่หนังสือเรียน
มันก็เป็นหนังสือเอียกะ มันก็มีหนังสือมันนะ เนี่ย
เอ๊ะ เฉพาะหนังสือเรียนหรือว่ามีแนว
อย่างก็
ว่าไอ้แน็กอะที่มันส่งในเรียน มันมีเฉพาะหนังสือเรียนหรือว่ามันเฉพาะ แนว
ก็มีหนังสือเฮียนนะกะ
ว่า มันมีอย่างที่อี้แบบ โอเค
อืม
บอกนั่นนะสมัย
บ่ฮู้นะบ่ได้สังเกต
อยู่ด้วยกันนะ
บ่ได้สังเกตสักกะอิหยัง
เออ แต่นั้นเรา มีเวลาพอ
อืมอืม อืมพอ Mi Wel เลย
อ๋อ
ทำงานคืน อืม
นี่ก็ประมาณนี้ก็ตายเลย อืม